สวัสดีครับ วันนี้ก็พาพี่อาคินนะครับผมมาเที่ยวสวนสัตว์นะครับผมวันนี้นะครับ เรามีแผนอะไรบ้างครับ
นี่
นี่แล้วก็
วันนี้เดี๋ยวเราจะได้ดูการแสดงวิถีชีวิตสัตว์ป่ากันค่ะ
ครับผมแล้วก็ก่อนเข้ามานะครับ ก็มีให้ซื้อนะครับ ตั๋วนะครับ เป็นผู้ใหญ่สองท่านนะครับ แล้วก็รถหนึ่งคันนะครับ
ท่าน
เด็กเขาไม่คิด
ผู้ใหญ่คนละร้อยลดห้าสิบบาท
คนละร้อย ครับผมนี่เลยมีตั๋วนะครับ ครับเดี๋ยวไปดูเลยนะครับ วันนี้จะมีโชว์การแสดงแรกไปดูกันเลย โอ้วันนี้พี่อากินก็พาทุกคนมาดูกวางกันนะครับผม นี่ มีกวางเต็มเลย มาดูกันนะครับ โอ้มีกวางเยอะแยะเลยครับผม ก็มีบนเขานะครับ เยอะแยะเลย
ไม่จับไม่ล้วงมือไปนะลูกนะ
<laughs>
<laughs>
นี่เลยครับ บนเขามีกวางเยอะแยะเลยนะครับ มีทั้งตัวผู้ตัวเมีย
ไหนกวางลูก ไหนกวางดู
นี่เป็นตัวผู้นะครับ มีเขาสวยงามมากครับ
ไหนเดียกวาง
ใช้เขานะฮะโกยพื้นดินอยู่นะครับผม โอ้ตัวนี้ให้ดูแบบใกล้ชิดมากเลยนะครับ
ตัวใหญ่มากเลย
อื ม ว้าวอากินชอบมากครับ โอ้มาม่ากับพี่อากินกำลังดู มากเลยนะครับ กวาง ไม่ลงลูกไม่ลง
ป้าจับจับป้า
<laughs> นึกว่าให้อาหารเหรอ โอ้ เนี่ยครับ เมื่อกี้เราก็ดูกวางกันเสร็จแล้วนะครับ เราก็ขับรถกันต่อเลยนะครับผม อ่า ไปดูอะไรกันต่อครับ
นี่นะครับ
นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนกวางเปิดนะครับ
อุ้ย
ก็คือจะมีกวางนะครับ เดิน
อุ้ยอยู่ที่นู้น
อุ้ยคินครับ
กวางเปียกวาง
กวางเปิดนะครับ ก็คือสามารถส่องกระจกออกไปดูได้เลยนะครับผม นี่มีกวางนะฮะ กินอาหารกินหญ้าอยู่ครับผม โอ้พี่กินชอบมากครับ
ชอบมากครับ
ชอบดูนะครับ
โอเค
ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบภูเขานะฮะ สวยเหมือนกันครับ
เอ้ยเต็มไปหมดเลย
เต็มไปหมดเลยนะครับ
ฮะ
เราก็ขับกันต่อไปนะครับผม อ่า อันนี้คืออาณาจักรสัตว์เลื้อยคลานนะครับผม เข้าไปเลย ไปพี่อาคินพาไปดูสัตว์เลื้อยคลานหน่อยครับ ไปเร็ว ไปเดินไปเลย โอ้มีจระเข้นอนอยู่ตัวหนึ่งนะครับ โอ้โห มันปากมันเล็กมากเลยตัวนี้ เออ เป็นจระเข้ปากแหลมเนี่ย ดูสิ ดูตรงปากมันสิ เนื่องจากถ่ายข้างในไม่ได้นะครับ เลยต้องถ่ายข้างนอกแทนนะครับ มัน มาเร็วน้อง โอ้พี่อาคินพาทุกคนมาดูช้างครับตอนนี้ ไปเร็วเดินไปเลย นี่นะครับ ก็เดินมาดูช้างกันนะครับโอ้เห็นแล้วนะครับ ช้างตัวใหญ่ตัวใหญ่มาก นู่นเลย เห็นไหมครับ โอ้ช้างตัวใหญ่ โอ้ นู่นเลย ช้าง elephant ช้างแล้วก็มีตัวนี้ด้วยนะครับ ใหญ่มากนะครับ อยู่ใกล้ๆอืม เรียกเร็วเรียกเร็วพี่อาคินครับ เรียกพี่ช้างเร็ว โอ้ตัวนั้นก็มีนะครับผมใหญ่มาก
โอ้ตัวนู้นตัวใหญ่เลยลูก
โอ
ช้าง
้
elephant เหรอลูก
นี่มีสองตัวนะครับ
elephant ช้าง ช้าง ช้าง
โอ้ใหญ่มาก โอ้ตอนนี้พี่อาคินดูช้างแบบใกล้ชิดมากๆเลยนะครับ พี่ช้างอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ โอ้มีงวงด้วยนะครับ มีหูมีตาหางยาว รู้สิ นั่งใกล้ๆเลยนะครับ อืม นี่นะครับ ก็พาเด็กๆมาดูช้างนะครับ พี่อาคิน bye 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 พี่ช้างหน่อย bye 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 เออ
ไหนช้าง
ไหนช้างลูก ว้าว ช้างตัวใหญ่มากเลย <laughs> และตอนนี้พี่อาคินก็พาทุกคนมาดูวัวแดงนะครับผม นี่เลย โอ้มีหลายตัวเลยนะครับ มีสีดำด้วย มีสีแดงด้วย มอมอ ครับแล้วก็ตรงนู้นไกลๆเลย นี่ กำลังนอนอยู่เลยนะครับ ตอนนี้พี่อาคินก็พาทุกคนมาดู tiger นะครับ นู่นเลย tiger
ไหนนู่นนู่นนู่น
นู่น tiger เสือนะครับผม โอ้ดูสิ ดู tiger สิ ดู tiger ครับ โอ้ เสือนะครับ ตอนนี้มีอยู่สองตัวเลยนะครับ มีตัวนี้ด้วย โอ้ น่ากลัวมากเสือ นะครับตัวใหญ่มากๆเลยครับผม โอ้สองตัวมาเจอกันแล้ว อ๋อ เป็นแฟนกันนี่เอง โอ้ เสือสองตัวยืนนิ่งเลย โอ้ อืม อันนี้มันบ้านเสือนะครับ ดูสิ มีบ้านเสือนะครับ
ช้าง
มีโชว์ให้อาหารเสือนะครับ
นู่นนู่นดูเสือนู่น tiger โอ้เต็มแล้ว
อืม
มันขึ้นทางไหนอ่ะ มันกินเหยื่อนะ
ว้าว ก็มีเดินนะครับ โอ้เป็นเชือก กำลังจะกระโดดนะครับ โอ้ ได้แล้ว
ตะปบเห็นไหมมันตะปบ เพราะมันตะปบ
โอ้เนี่ย
เก่งไหมคะ เก่งไหม
แล้วก็ตอนนี้พี่คินพามาดูหมีหมานะครับผมอ๋อมันนั่งนิ่งเลย ดูสิ เอาหันหน้ามาแล้ว ดูสิหันหน้ามาแล้ว มีหมาเอาลูกอ๋อมันกำลังทำอะไรอะลูก โอ้มีไหนมีอีกไหมมีอีกไหม มีตัวอื่นอีกไหมโอ้ไม่มีแล้ว มีตัวเดียว มีหมามีตัวเดียว ใช่ไหม นี่นั่งอยู่ แล้วก็เสร็จจากหมีหมาเมื่อกี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวอะไรเนี่ย อ๋อ นี่ไง นี่ไง ตัวอะไรเนี่ย
อุ้ยมีซีบราด้วยป๊าป๊า
ซีบรา อยู่ไกลๆหน่อยลูก เห็นยีราฟไหม ยีราฟหลบอยู่นู่น
นัวเหรอ
นู่น ก็ตรงนี้ก็มีนกกระจอกเทศ แบบหลบๆเหมือนกัน โอ้ยออกไปเชิญหน้าออกมาแล้ว มันเห็นหัวออกมาแล้วดูสิ แล้วก็ยีราฟอยู่ตรงไหนนะ อยู่ตรงนู้น กินใบไม้อยู่ นู่นเห็นไหม ยีราฟคอยาว กำลังแทะใบไม้อยู่ครับ แล้วก็ตอนนี้พี่อาคินก็พาทุกคนมาดูซีบราม้าลายนะครับ ม้าลายนี่ไง โอ้ตัวใหญ่มากเลยครับ สีสวยมาก ม้าลาย แล้วก็อันนี้เป็นแม่ม้าลาย ใส่ชุดม้าลายมาด้วย ม้าลายท้องนะครับ ไหนนะอยู่ไหนนะโอ้อยู่นี่ไง โอ้ นี่ไงม้าลาย มีสองตัวนะครับ มีสองตัว ม้าลายอยู่ใกล้ๆเลย โอ้มีสองตัว ม้าลาย